สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะคะสำหรับ X World เป็นแอปที่สะสมเหรียญ บี ยู ไอ แอล ดี แล้วก็เอาเหรียญ บี ยู ไอ แอล ดี ไปขายแล้วก็กดถอนเงิน การถอนเงินของแอปนี้บางคนมี True Money Wallet บางคนไม่มีก็ ถ้าไม่มี True Money Wallet ก็ถอนเข้าธนาคารก็ได้ อันนี้คือในหน้าการผสมสัตว์นะคะ ส่วนตัวของโน้ตตอนนี้เล่นมาจนถึง สิบห้า แล้วก็ใครเล่นไปถึงที่เท่าไหร่ก็เม้นมาพูดคุยกันได้ หรือใครที่ติดขัดตรงไหนอยากสอบถามอะไรยังไง ก็สามารถทักหาที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ใต้คลิปได้นะคะ เพราะว่าเอ่อช่องนี้นุ่นไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่นะคะ นานๆจะเข้ามาสักครั้งหนึ่งมันอาจจะทำให้หลายคนที่ถามมาไม่ได้คำตอบทันทีทันใดก็แอดไลน์เข้าไปนะ ส่วนการหาคะแนน X World ตัวนี้อารมณ์เหมือน TapCoin ทุกอย่าง เพราะว่าเขาเป็นของค่ายเดียวกัน เราโหลดแอปพวกนี้มาเล่นก็ได้ หรือจะเล่นเกมด้านล่างตรงนี้ก็ได้ นี่ หลายคนยังถอนเงินไม่เป็นนะคะ หลายคนยังถอนเงินไม่เป็น ยังไม่รู้ว่า เอ้ย จะต้องไปถอนเงินตรงไหน จะต้องทำยังไงก็ดูคลิปให้จบนะคะ เดี๋ยวจะพาไปถอนเงิน เมนูของการถอนเงินของ X World จะอยู่ตรงนี้ เมนูมุมล่างขวาสุดที่เขียนว่ากระเป๋าสตางค์ การถอนเงินของ X World ตัวนี้เราจะต้องเหรียญเอาอ่าเราจะต้องเอาเหรียญ บี ยู ไอ แอล ดี ไปขายก่อน ซึ่งการขายเหรียญจะอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ เราก็กดเข้าไป การขายเหรียญเราสามารถขายได้ทั้งหมด หรือเราจะขาย สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าก่อนไหนๆเราก็จะขายแล้วก็ขายหมดเลยอ่ะ มาต่อไป การขายก็คือด้านล่างที่เป็นรูปสีแดง ที่เขียนว่าขาย เราก็กดเข้าไปนะคะ เขาจะขึ้นรายละเอียดตามนี้เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกว่าเราจะขายเท่าไหร่ ถ้าเราอยากจะขายทั้งหมด เราสามารถกดที่แม็กตรงนี้ได้เลย โอเค นี่ค่ะ เขาจะบอกเลยนะคะว่าถ้าเราขายเหรียญ บี ยู ไอ แอล ดี เท่านี้ เราจะได้เหรียญ ยู เอส ดี ที เท่านี้ เราก็สามารถกดที่คำว่าขายออกได้เลย เราก็กดเข้าไป นี่ค่ะ ออเดอร์สำเร็จ ตอนนี้เราขายเหรียญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวกลับมาในหน้าหลักก่อน ตอนนี้เหรียญ บี ยู ไอ แอล ดี ของเราไม่มีแล้ว นี่นะ หลายคน ถึงแค่นี้แล้วก็ไม่ทำต่อ เสร็จแล้วก็มีปัญหาว่า เฮ้ย ทำไมเงินไม่เข้า ทำไมถอนไม่ได้ อันนี้คือแค่เริ่มต้น พอเราขายเหรียญเสร็จในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดตรงนี้ด้านล่างที่เขาเขียนว่าถอน เมนูติดกันตรงนี้ นี่ที่เขียนว่าถอน เราขายเหรียญเสร็จขั้นตอนถัดไปก็คือเราเอาเหรียญ ยู เอส ดี ที ที่เรามีไปขายเสร็จแล้วก็กดถอนเงิน ซึ่งพอเรากดที่ถอนเสร็จเขาจะขึ้นหน้าขายเองอัตโนมัติ หลังจากนั้นให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่เขียนว่าทั้งหมด ส่วนยอดขายขั้นต่ำจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ยู เอส ดี ที วิธีการขายเรากดทั้งหมดเสร็จก็กดตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าเลือกวิธีการชำระเงิน ในวิธีการชำระเงิน ตรงนี้จะเป็นช่องทางการรับเงิน เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราอยากจะรับเงินผ่านทางช่องทางไหน ธนาคารหรือว่าจะเป็นเหรียญ บี เอ็น บี หรือจะเป็นเหรียญอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งตรงนี้หลายคนมี True Money Wallet หลายคนไม่มี ของนุชไม่มี True Money Wallet มีแต่ธนาคารอย่างเดียว นุชก็เลือกที่จะถอนเงินเข้าธนาคาร ขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดด้านล่างที่เขียนว่าถัดไปสำหรับคนที่ถอนครั้งแรกนะคะ ในหน้านี้เขาจะให้เราใส่ข้อมูลของเรา ถ้าใครถอนเข้าธนาคาร เขาก็ให้เราใส่บัญชีธนาคาร แล้วก็ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนใครที่ถอนเข้า True Money Wallet ก็ใส่เบอร์ Wallet แล้วก็น่าจะมีการใส่ชื่อด้วยนะคะ ก็ใส่ให้มันครบตามที่เขากำหนด เสร็จแล้วกดที่ยืนยันขายได้เลย อ่ะ เขาจะขอคำอนุมัติอีกรอบนึง เราก็กดที่ยืนยัน เสร็จแล้วเขาจะให้เราใส่รหัสผ่านธุรกรรมที่เราได้ตั้งไว้ การส่งสำเร็จ สถานะคือรอการชำระเงิน อันนี้คือการถอนจะเป็นแบบนี้ ถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ในแอปก็มีแจ้งเตือนมาแล้วนะคะว่ามียอดเงินเข้า เดี๋ยวพาไปดูยอดเงินนะคะ ว่ามันมียอดเงินเข้าจริงไหม นี่ค่ะ เมื่อกี้กดถอนมาแล้วก็รอไม่นาน ก็มียอดเงินเข้า แล้วตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ บี ยู ไอ แอล ดี หรือเหรียญ ยู เอส ดี ที ก็ไม่มีแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็สะสมเหรียญใหม่นะคะ ส่วนเมนูอื่นๆของแอปนี้ ตามนี้ค่ะ ไม่ยาก ไม่ยากเลยจริงๆ X-World เหมือน Tab Coin เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แตกต่างกันเล็กน้อย ใครที่มีแท็บคอยอยู่แล้วก็ไม่น่าพลาดสำหรับแอปนี้นะคะ ส่วนใครที่ ไม่อยากเล่นเกมก็ทำแบบสอบถามเอาก็ได้ การหาเงินออนไลน์มีหลายอย่างให้เราทำ เราชอบแบบไหนเราก็โฟกัสไปที่อันนั้นดีกว่านะคะ ส่วนตัว ส่วนตัวนะ ขอย้ำอีกรอบหนึ่งสำหรับน้องๆที่เพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ถามว่าเล่นเกมได้ไหมได้ แต่ว่ามันจะได้เงินช้ากว่าการทำแบบสอบถาม ก็ลองไปสมัครดูละกันนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการสอนการถอนเงินของ X-World ใครชอบฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือ กิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว และเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ